และนี่คือหนึ่งในนักล่าที่ดุเดือดและน่าเกรงขามที่สุดในโลกใต้น้ำ ว่ากันว่าสิ่งมีชีวิตใดที่เข้าปากของมันโอกาสรอดแทบเป็นศูนย์ เพราะนี่คือ เต่าอัลลิเกเตอร์ เต่าหุ้มเกราะจากยุคดึกดำบรรพ์ เจ้าเต่าอัลลิเกเตอร์ เป็นเต่าขนาดใหญ่ที่พบได้ในแม่น้ำและทะเลสาบทางตอนใต้ของสหรัฐอเมริกา มันมีลักษณะเด่นที่ไม่เหมือนใครคือกระดองที่ดูแข็งแกร่งเหมือนเกราะยุคกลางพร้อมกับหัวที่ใหญ่และปากที่แหลมคมเหมือนจระเข้ พวกมันมีบรรพบุรุษที่มีอายุย้อนไปถึงประมาณ สองร้อย ล้านปีนับตั้งแต่ยุคไทรแอสซิก ซึ่งเป็นยุคเดียวกับที่ไดโนเสาร์เริ่มปรากฏตัว นั่นหมายความว่าเต่าชนิดนี้ได้รอดพ้นจากการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของโลกมาแล้วนับไม่ถ้วน ทั้งการสูญพันธุ์ครั้งใหญ่และการเปลี่ยนแปลงของสภาพแวดล้อม เมื่อโตเต็มวัย มันสามารถหนักได้ถึง หนึ่งร้อย กิโลกรัม และมีอายุยืนยาวได้ถึง หนึ่งร้อย ปีเลยทีเดียว สิ่งที่ทำให้มันดูพิเศษกว่าเต่าชนิดอื่นคือหางยาวและหนามรอบกระดองที่ดูเหมือนมังกร ใครเห็นเป็นต้องตะลึงว่านี่มันสัตว์ในตำนานหรือเปล่า แต่ที่น่าทึ่งคือ มันเป็นยอดนักล่าจอมซุ่มในโลกใต้น้ำ โดยมันจะนอนนิ่งๆอยู่ใต้ก้นแม่น้ำหรือในโคลน ใครเห็นอาจคิดว่ามันเป็นแค่หินธรรมดา แต่จริงๆแล้วมันกำลังวางกับดัก ที่ปากของมันมีลิ้นที่ดูเหมือนหนอนเล็กๆ และมันจะกระดิกลิ้นเหมือนกำลังล่อปลาให้เข้าใกล้ พอเหยื่อตกหลุมพรางมันจะงับ จบเกมทันที เห็นไหมล่ะครับว่าเจ้านี่มันฉลาดแค่ไหน และที่พีคกว่านั้น คือพลังกัดของมันถือว่าอยู่ในระดับขั้นสุดยอด มันสามารถกัดด้วยแรงกัดที่มากถึง หนึ่งพัน ปอนด์ต่อตารางนิ้ว ซึ่งพอๆกับแรงกัดของสิงโตหรือฉลามบางชนิดเลยทีเดียว ด้วยแรงกัดขนาดนี้กระดองปูหรือกระดูกปลาก็ไม่ใช่ปัญหาสำหรับมัน ดังนั้นหากคิดจะลองหยอกเล่นกับมันคิดใหม่อีกรอบนะ